สวัสดีปีใหม่ให้กับชาว NBT นะครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องดีๆ และมีความสุขมากๆนะครับ
ปีใหม่นี้นะคะก็ขออวยพรนะคะ ให้แฟนๆข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็รวยๆเฮงๆทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีในวันส่งท้ายปี 2557 เตรียมเข้าสู่ปี 2558 หรือเขาดาวเข้าสู่ปี 2015 ในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราค่ะก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศแห่งสีสันและการเฉลิมฉลองใจกลางกรุงเทพที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นี่เอง
ถ้ามองไปด้านหลังของพวกเรานี่นะคะ ก็จะมีการประดับประดาตกแต่งไฟที่สวยมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะที่นี่นะคะก็เป็นหนึ่งที่สุดฮิตค่ะที่คนนิยมมาเขาดาวกันเป็นประจำทุกปีแบบนี้เลยค่ะ
ครับผมและในวันพิเศษแบบนี้นะครับ เราก็มีหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ด้านที่เป็นสีสันระดับโลก มานำเสนอเพียบเลยแหละครับ
งั้นดิฉันว่านะคะ ไปเริ่มที่จุดแรกด้วยเรื่องของเวทีการประกวดกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ กับที่สุดแห่งการประกวดค่ะ
วงการประกวดประชันความงามในปีม้าคะนองปี 2557 นี้ก็เหมือนจะคึกคักคะนองแถมมีพยศตามปีเลยนะคะ แข่งขันกันอย่างดุเดือดมีการประกวดมากมาย เกิดเรื่องทั้งดีและไม่ดีหลายเรื่อง รวมถึงยังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการประกวดความงามของไทยอีกหลายเรื่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเกิดนางงามผิวสีหรือผิวเข้มคนแรกของไทย ที่ได้ครองมงกุฎเวทีระดับประเทศ อย่างเมย่านนทวันทองเหลง กับตำแหน่ง Miss Thailand World 2014 ทั้งกระแสดีที่มีคนเชียร์มากมาย และเธอก็ยังสร้างปรากฏการณ์เปลี่ยนแก้ชุดประจำชาติ หลังเปิดตัวให้สื่อมวลชนได้ชมแล้วเป็นครั้งแรกอีกด้วย เพราะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่สวยเอาซะเลย จนมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วน แต่เธอก็ไปไม่ถึงฝันคว้ามงกุฎมิสเวิลด์ไม่สำเร็จ แต่ก็ผ่านเข้าถึงรอบ 11 คนสุดท้ายได้ค่ะ ผิดกับนางงามผิวสีอีกเวทีอย่างน้องเฟิร์สภัทราพรหวังที่สามารถไปสร้างชื่อคว้ามงกุฎจากเวทีการประกวด
Patraporn Wang, 19 Jahre alt, 1,80 Meter groß, Studentin aus Bangkok. 2 Wochen lang hat sich die Thailänderin auf den Philippinen auf diesen Wettbewerb vorbereitet.
ระดับนานาชาติ Miss Intercontinental 2014 ที่สหพันธ์สาธารณรัฐ
Mit Erfolg,
เยอรมนีมาครองได้สำเร็จ
wie man sieht.
รวมถึงเพื่อนร่วมเวที ปลาปรพัฒสอนดิดดำรง Miss Grand Thailand 2014 ก็ยังไปคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากเวที Miss Supranational 2014 ที่สาธารณรัฐโปแลนด์มาครองได้ด้วยค่ะ ขณะที่เวทีประกวดสาวประเภท 2 นานาชาติในบ้านเรา อย่าง Miss International Queen 2014 ตัวแทนสาวประเภท 2 ของไทยก็สามารถคว้ารางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครองได้เช่นกัน
ครับเพราะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นสัญญาระหว่างไม่จัดการประกวดในครั้งนี้
แต่ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องราวดีๆนะคะเพราะปีม้าคะนองปีนี้ก็ออกฤทธิ์พยศใส่วงการประกวดความงามของไทยด้วยมีทั้งเรื่องการฟ้องร้องลิขสิทธิ์จัดประกวด Miss Earth หนึ่งในเวที Miss Grand Thailand และยังมีเรื่องปลดนางงามเกิดขึ้นหลายคนเลยแหละค่ะ
ผมก็จะถูก disterminate ยกเลิกสัญญาเช่นเดียวกัน เพราะไม่ได้จัดการประกวดให้เขาตามข้อ กำหนด อยากให้ทุกคนเข้าใจ
ไม่ว่าจะเป็นการปลดสาวแอมดุษฎีรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสาวไทยปี 2556 เวที Miss Universe Thailand 2014 ที่ประกาศปลดสาวน้ำเพชรสุนันนิพารองอันดับ 2 ในข้อหามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ซึ่งเธอก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวโต้กลับด้วย แต่ที่ครองตำแหน่งที่สุดเวทีประกวดความงามปี 2557 นี้ ก็ต้องกรณีของสาวฝ้ายเวลุลี ที่ครองมงกุฎ Miss Universe Thailand ท่ามกลางกระแสต่อต้านไม่เห็นด้วยอย่างหนัก โดยเฉพาะในโลกโซเชียลว่า เธอเป็นเด็กเส้น ไม่สวย หุ่นไม่ดี รวมถึงพฤติกรรมการโพสต์คำหยาบไม่คู่ควรกับตำแหน่ง และการเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดเวทีความงาม ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่าง Miss Universe หรือนางงามจักรวาลจนในที่สุดเธอต้องออกมาประกาศลาออกพร้อมน้ำตาค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเวทีการประกวดในปีนี้เรียกได้ว่ามีการประกวดทั้งในประเทศไทย และระดับนานาชาติมากมายหลายเวทีเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ งั้นต่อไปเราไปชมที่สุดแห่งการสร้างชื่อบนเวทีระดับโลกกันเลยดีกว่าไหมคะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ มีทั้งเรื่องของเสียงเพลง เสียงดนตรี ความสวยความงามของการจัดดอกไม้สวยๆนะคะ ที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยภาคภูมิใจมากๆเลยละค่ะ
ปี 2557 นี้ แวดวงศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงและดนตรีของไทยเราก็ได้ไปสร้างชื่อบนเวทีระดับโลกหลาย ๆ แห่งหลาย ๆ งานเลยล่ะค่ะ ซึ่งเราก็ขอยกให้เป็นที่สุดแห่งการสร้างชื่อบนเวทีระดับโลกทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องกาย kungnatawan ครองสามสีวัย 16 ปี กับการคว้าแชมป์โลกอูคูเลเล่จากเวทีประกวดอูคูเลเล่ที่ใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดของโลกที่ฮาวายสหรัฐอเมริกา เป็นคนไทยคนแรก เบิร์ดเอกชัยเจียรกุล กับแชมป์โลกกีตาร์คลาสสิกคนแรกของเอเชีย จากเวทีแข่งขันกีตาร์คลาสสิกนานาชาติ ที่เปรียบได้กับโอลิมปิกกีตาร์คลาสสิก GFA 2014 ได้ทำอัลบั้มพร้อมทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลกด้วยค่ะ และการคว้าแชมป์โลกการจัดสวนจากงานแสดงไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่เก่าแก่ และโด่งดังที่สุดของโลก Chelsea Flower Show มาได้อีกครั้ง เป็นสมัยที่ 5 ติดต่อกันของสวนนงนุชพัทยา ด้วยผลงานที่งดงามอลังการ เปี่ยมด้วยความเป็นไทยค่ะ
สีสันความบันเทิงต่างๆ ในปี 2557 ก็กำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนบันเทิงนะครับ มีบุคลากรต่างๆ ในแวดวงศิลปะวัฒนธรรมเสียชีวิตไปไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรคนสำคัญไปอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมเราก็ขอแสดงความเสียใจในที่สุดแห่งการสูญเสียปี 2557 นี้ครับ
ในปี 2557 ที่กำลังผ่านพ้นไป แวดวงศิลปะวัฒนธรรม ตลอดจนคนบันเทิงบ้านเราต้องหลั่งน้ำตาให้กับการจากไปของบุคคลสำคัญ ผู้เป็นที่รักและมีคุณูปการต่อวงการมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะศิลปินแห่งชาติหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ สาขา ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักศิลปะผู้มีเอกลักษณ์อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี กับศาสตราจารย์ประหยัดพงษ์ดำที่ผู้ชื่นชอบงานภาพพิมพ์ต้องรู้จัก นงไฉนปริญญาทวัฒน์เจ้าของนามปากกากาญจนานาคนันและงานเขียนดังๆ เช่น ผู้ใหญ่ลีกับนางมา ผู้กองยอดรัก ศักดิ์ชัยบำรุงพงศ์หรือเสนีสาวพงศ์สาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ทั้งพ่อครูคำกาไวคำฝายนุปิง และเคนดาเหลาครูหมอลำอีสาน ส่วนวงการบันเทิงไทยก็ต้องสูญเสียไปหลายท่านเช่นกัน ทั้งนักแสดงอาวุโสตลกหลวงรุ่นใหญ่ถนอมนวลอนันต์ ผู้กำกับภาพยนตร์รุ่นใหญ่ วีรประวัติวงศ์พัวพันธ์ คุณพ่อของเคนธีรเดช ปรมาจารย์คิวบู๊ของไทย พันนาฤทธิไกรและอีกหลายๆ คน ขณะที่คนบันเทิงต่างประเทศก็จากไปไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินสาวแดนกิมจิหลายๆ คน หรือดาราดังจากฮอลลีวูดโรบินวิลเลียม ฟิลิปฮอปแมน และอีกหลายๆ คน ซึ่งก็ถือเป็นการสูญเสียอย่างมากเลยล่ะครับ
เราก็หวังว่าหลังจากนี้แวดวงศิลปวัฒนธรรมตลอดจนวงการบันเทิงจะไม่ต้องสูญเสียบุคคลที่มีคุณค่าและความสำคัญไปอีกนะครับ
ใช่แล้วครับ ขอให้การสูญเสียและสิ่งที่ไม่ดีจบลงในปีนี้ครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะคะ
มีโชค มีลาภเฮงๆ แล้วก็รวยๆ ด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ปี 2558 หรือปี 2015 ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ สิ่งไหนที่ไม่ดีที่กำลังจะผ่านไปในปีนี้ก็ขอให้ทิ้งไปแล้วก็เจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตในปี 58 ที่จะถึงนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญมีคนรักที่ดีมีความรักที่ดีครับ Happy New Year ครับ